D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ อ้อมนะคะคุณผู้ฟังอยู่กันตอนนี้ห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีของวันพฤหัสที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะวันที่หลายคนยังคงหยุดอยู่แล้วก็ไปนู่นนี่นั่นกันบางคนอาจจะกำลังขับรถใกล้ถึงพัทยาแล้วยินดีต้อนรับนะคะถ้าไปงานที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้กับพัทยาไลติ้งสองพันยี่สิบห้า งานเริ่มหกโมงเย็นค่ะส่วนบางคนอาจจะรู้สึกว่ารถติดเหลือเกินจะจะมาศูนย์สิริกิติ์ก็เขาบอกว่าที่จอดรถเต็มนะคะลองหาทางอื่นดูก็แล้วกันขอบคุณสำหรับคำทักทายที่ส่งมาเราอาจจะพูดตอบกลับช้าวันนี้ไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันต้องเป็นอะไรหรือเปล่ามันเออมันไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะคะบางคนทักทายมาจากอุตรดิตถ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับบางคนก็บอกว่าไปวิ่งในสวนกับคุณพ่อมาเดินออกกำลังกายกับคุณพ่อขอเพลงจังหวะโยกโยก เออ ข้อความมันเพิ่งโชว์อะค่ะผ่านไปจะชั่วโมงหนึ่งคุณผู้ฟังน่าจะเดินเสร็จแล้วป่ะพี่กวงถ้าจะชั่วโมงหนึ่งการเดินน่าจะจบสิ้นไปแล้วหรือว่ายังเดินอยู่คะคุณผู้ฟังลองบอกมาก็แล้วกันนะคะอ่ะวันนี้ค่ะคงจะต้องบอกว่า ถ้าคุณผู้ฟังกดเจอข่าวอะไรในโซเชียลมีเดียก็ ค่อยๆอ่าน เราลองอ่านข่าวแบบไม่ใช้อารมณ์ ลองดูได้เพราะว่ามันมีหลายข่าวมากเลยนะตั้งแต่เช้าว่าเด่นๆก็คือ เรื่องของที่มีผอ.โรงพยาบาลใช่ไหมคะที่จังหวัดหนึ่งที่ขับรถเกิดอุบัติเหตุและพอรู้ว่าเป็นผอ.เนี่ย สิ่งที่เขาบรรยายคือกว่าที่จะได้เขาเรียกไงนะพี่กวงเป่าใช่ไหมเป่าเครื่องเป่าไอแอลกอฮอล์เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ ก็ปรากฏว่าเขาก็เล่าว่ามันมีวิธีบอกว่าอ่ะเดินลงไปหยิบ น้ำนมเปรี้ยวหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่หลากหลายล่าสุดนะคะสาธารณสุขเขาก็มีคำสั่งว่าเหมือนจะย้ายเข้าไปอยู่ที่ไหนก่อนในช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้เห็นว่าล่าสุดจะขอลาออกจากราชการเพื่อจะต่อสู้คดีอันนี้ก็ข่าวหนึ่งนะคะก็รอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงนะคะในขณะที่ เราจะถ้าพูดชื่อน้องการ์ตูนหลายคนน่าจะคุ้นชื่อคุ้นเคย กันเป็นอย่างดีกับคดีที่ยาวนานต่อเนื่องมาสิบปีจากเหตุที่มีรถนะคะเกิดการขับรถเข้าไปชนครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ไหมพี่โกที่เป็นร้านสเต็ก นะคะแล้วก็คุณพ่อเสียชีวิตลูกสาวก็กลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงนะคะโดยมีคุณแม่เป็นคนที่ดูแลนะคะก็ระยะเวลาผ่านไปใช้เวลานานเป็นสิบปีซึ่ง คดีนี้ก็มีการพิพากษาทุกอย่างจะต้องมีการชดใช้หนึ่ง สอง สามและสี่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือครอบครัวยังคงจะต้อง ต่อสู้ แล้วก็มี พี่น้องประชาชนหลายๆคนที่ช่วย support ในหลายๆจุดหลายๆด้านนะคะแต่ว่าเวลาที่นานไปแล้วมันก็คงผ่านกระบวนการคิด แล้วก็คงปรึกษากันเป็นอย่างดี ก็คือตัดสินใจปล่อย น้องให้ไปอย่างสงบ เพราะว่ามันคงมีหลายสิ่งและการที่เขาต้องเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเงื่อนไขแต่ละอย่างเป็นยังไงเพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่ทุกการสูญเสียค่ะคุณผู้ฟังมันมีการเสียใจอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปใช้คำพูดที่บั่นทอนกันอะไรถ้ามันจะบั่นทอน ถ้าพูดออกไปเก็บไว้ในใจดีกว่าในช่วงเวลาของการที่ถ้าเราให้กำลังใจใครไม่ได้ค่ะบางครั้ง การไม่พูดอะไรเลย อาจจะดีกว่าพูดบางอย่างที่ไม่น่าพูด
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปริก้า โดยบริษัทอาหารยอดคุณทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อร่อย work แน่ และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ ห้า ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
การที่เราทำงานแล้วเจอ เอช อาร์ พูดประเภทที่แบบพูดจาแบบแปลกๆใส่เจอ sexual harassment หรือจะไป อืมตลกแบบไม่ขำอ่ะเออก็บางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกับการใช้ชีวิตกับคนแบบนี้นะคะเพราะบางทีเขาก็โตมาแบบหนึ่งไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะคะแต่เขามีประสบการณ์ในแบบนั้นเขาอาจจะไม่ได้ถูกจัดระบบว่าอ๋อสิ่งที่พูดเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่น่าพูดหรือน่าฟังและกลายเป็นคนที่ฟังไม่ได้เป็นคนมีปัญหาขอให้แก้ปัญหานี้ได้ก็แล้วกันเพราะว่าบางครั้งการที่เราได้ทำงานในที่ที่ดีแต่เจอบุคลากรร่วมกันไม่น่ารักก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจจะทำให้เบิร์นเอาท์ได้เหมือนกันเมื่อคืนนี้สามดีเจของเราว่ายังไงคุณผู้ฟังลองไปย้อนหลังตามดูก็แล้วกันนะคะกับพุทธพุทโธที่เจอกันทุกวันพุธสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าโดยบริษัทอาหารยอดคุณทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อย work แน่ยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ตอนนี้ก็ใกล้หกโมงเย็นนะคะได้เวลาทานอาหารมื้อเย็นเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะสั่งเมนูอะไรวันนี้พึงระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณยังคงกินเนื้อได้ตามปกติแต่เขาบอกว่าให้งดเนื้อดิบถูกไหม งดกินลาบเนื้อดิบเพราะว่ากินก้อยดิบซอยจุมันมีโอกาสค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้เขาบอกว่าป้องกันการติดเชื้อโรคแอนแทรกนะคะเป็นแล้วอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ตอนนี้มีคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนะคะในขณะที่มีผู้ป่วยเข้าข่ายสามมีผู้สัมผัสสามร้อยกว่ารายนะคะเกิดจากการที่เขาบอกว่าไปทานเนื้อใช่ไหมคะจากงานผ้าป่าซึ่ง ก็เขาบอกว่าถ้ามันเราไปเจอวัวที่เป็นโรคใช่ป่ะแล้วเราไปบริโภคตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงให้สุกไม่ใช่ปรุงให้อร่อยนะคะปรุงให้มันสุกอ่ะมันก็ยากและการปรุงมันก็ต้องใช้ความร้อนที่มากด้วยเพราะฉะนั้น อย่าไปทานวัวที่เป็นโรคถูกป่ะในขณะเดียวกันล่าสุดฟ้าผ่าวัวที่สุโขทัยใช่ไหมเรากวงเราเห็นรูปกันใช่ไหมสิบสามตัวนะคะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มีพายุมีฝนฟ้าคะนองพยายามหลีกเลี่ยงการเดินในใต้ป้ายใต้ต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง ก็ขอให้คุณโชคดีในการเดินทางกลับบ้านนะคะถึงบ้านปลอดภัยไปไหนแล้วรถไม่ค่อยติดมากถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดแต่ก็การจราจรหลายสายก็ชะลอตัวนะคะกลับบ้านพักผ่อนให้เต็มที่นอนหลับให้สบายพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานอีกวันหนึ่งค่ะและเดี๋ยวเราพักผ่อนเสาร์อาทิตย์สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ